ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความมติรัฐสภายกข้อบังคับ 41 ปมเสนอชื่อพิธาโหวตนายกซ้ำขัดรัฐธรรมนูญพร้อมขอให้ศาลสั่งสภาชะลอการโหวตนายกออกไปก่อนลุ้นพรุ่งนี้ศาลจะพิจารณาเร่งด่วนเลยหรือไม่ มติที่ประชุมสสพรรคก้าวไกลยืนยันไม่ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเตรียมนำเสนอจุดยืนในที่ประชุม8พรรคพรุ่งนี้ขณะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเปิดประเด็นใหม่หากเพื่อไทยตั้งรัฐบาลไม่ได้อาจให้พรรคอันดับ3คือภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ตลาดหลักทรัพย์จับมือหลายหน่วยงานร่วมปรามขบวนการหลอกให้ลงทุนโดยอ้างตลาดหลักทรัพย์และบุคคลมีชื่อเสียงพบ1ปีที่ผ่านมามีคนถูกหลอกมากกว่า 10,000 ล้านบาท การกีฬาแห่งประเทศไทยยอมรับสนามราชมังคลามีปัญหาการระบายน้ำจนทำให้เกมระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์ต้องถูกยกเลิกเตรียมปรับปรุงครั้งใหญ่แต่มีปัญหาเรื่องงบประมาณต้องรอภาคเอกชนร่วมสนับสนุน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม เราเริ่มกันที่ความเคลื่อน ประธานรัฐสภาสั่งงดประชุมโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ 27 กรกฎาคมนี้หลังผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยมติรัฐสภาที่อ้างข้อบังคับการประชุมที่ 41 เลขาธิการพรรคก้าวไกลเชื่อเพื่อไทยยกเลิกวงประชุม 8 พรรควันนี้เพราะต้องการเวลาในการทำข้อเสนอกับที่ประชุมเพิ่มขึ้นยืนยันการทำงานด้วยกันต้องไว้วางใจกันหากสุดท้ายจะไปกันไม่ได้ก็ขอให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายเลือกสสพรรคก้าวไกลเปิดหลักฐานเพิ่มตั้งข้อสงสัยงบการเงินบริษัทของศักดิ์สยามชิดชอบเชื่อไม่กระทบการจัดตั้งรัฐบาล เปิดข้อมูลขบวนการอ้างชื่อบุคคลมีชื่อเสียงหลอกลงทุนใช้ AI ประมวลผลการหลอกลวงทำให้หลอกได้ในวงกว้างและปรับข้อมูลและวิธีหลอกให้รวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติวันอังคารที่ 25 กรกฎาคมคืนนี้ เราเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งยังมีต่อเนื่องนะครับวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ส่งคำร้อง อุ๊งอิ๊งโพสต์เฟซบุ๊กยืนยันทักษิณกลับไทยแน่ 10 สิงหาคมนี้มาเครื่องส่วนตัวลงดอนเมืองพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ขณะทักษิณโฟนอินขอบคุณเสื้อแดงอุบลทำบุญเลี้ยงพระอวยพรเนื่องในวันเกิด 74 ปีย้ำจะกลับไทยอีกไม่กี่วัน ข่าว3มิติตรวจสอบกระบวนการบังคับโทษตามคำพิพากษาศาลพบ 4 คดีต้องโทษจำคุก 10 ปีพร้อมเปิดขั้นตอนรับตัวนายทักษิณเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมรับไม่รับคำร้องมติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาโหวตนายกรอบที่ 2 ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ 3 สิงหาคมนี้ ประธานรัฐสภาเตือนสสในงานสัมมนาบทบาทหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอให้ยึดประชาชนเป็นที่ตั้งอย่าขายตัวย้ำประเทศไปได้ด้วยประชาธิปไตยไม่ใช่ปฏิวัติ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดแกะกล่องพัสดุตกค้างจำนวนมากจากภาคเหนือส่งภาคใต้พบเป็นยาบ้าตั้งแต่หลักแสนเม็ดจนถึงล้านเม็ด ระบุชื่อผู้รับผู้ส่งไม่มีตัวตนบางรายการสวมชื่อจากบัตรประชาชน สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติคืนวันพุธที่ 26 กรกฎาคม วันนี้เราเริ่มที่ความเคลื่อนไหว ประธานรัฐสภาออกหนังสือด่วนมากนัดประชุม 4 สิงหาคมนี้ขณะชูวิทย์แฉเบื้องหลังซุปเปอร์ดีลจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยเชื่อมโยงพาทักษิณกลับบ้านคาดให้พรรคอันดับ 3 จัดตั้งรัฐบาลแทนผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านผบ.ตร.สั่งเตรียมพร้อมสถานที่คุมตัวทักษิณหลังกลับถึงไทยพร้อมนำตัวส่งศาลกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่อย่างรอบคอบรัดกุม นายนครชัยสสระยองพรรคก้าวไกลประกาศลาออกหลังถูกเปิดเบื้องหลังเคยได้รับโทษจำคุกเมื่อ 24 ปีก่อนเจ้าตัวยอมรับผิดอ้างเป็นพฤติกรรมสมัยวัยรุ่นเชื่อไม่ทำให้ขาดคุณสมบัติ ศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดแอชตันอโศกวินิจฉัยว่าที่ดินรฟม.ไม่อาจนำมาให้เอกชนใช้เป็นทางเข้าโครงการได้ขณะบริษัทอนันดาออกแถลงการด่วนให้กทม.และหน่วยงานที่ออกใบอนุญาตรับผิดชอบความเสียหาย ตำรวจปอส.เปิดยุทธการทลายแก๊งหลอกลงทุนเทรดเงินพร้อมจับเจ้าของบัญชีม้าที่รับโอนเงินส่งต่อไปยังเครือข่ายพบเงินหมุนเวียนกว่า800 ล้านบาท สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม ข่าว3มิติคืนนี้เราเริ่มด้วยความ บริษัทอนันดาส่งหนังสือถึงกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยืนยันโครงการแอชตันอโศกดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายกำลังหารือกับกทมและรฟม.สิ้นเดือนนี้ขณะที่ผู้ว่ากทมชี้ทางออกที่จะสามารถขอใบอนุญาตก่อสร้างใหม่ได้ทันที พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ตอบพรรคพลังประชารัฐส่งทีมดีลทักษิณตั้งรัฐบาลที่ฮ่องกงหรือไม่ขณะอนุทินชาญวีรกูลปฏิเสธโผจัดตั้งรัฐบาลสูตรใหม่ให้พรรคอันดับ3เป็นแกนตั้งรัฐบาลต่อจากเพื่อไทยโดยผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ตำรวจสอบสวนกลางเปิดปฏิบัติการทลายแก๊งค้ายาเสพติดเครือข่ายนายปฏิมาในหลายจังหวัดภาคใต้หลังชาวบ้านร้องเรียนยาบ้าระบาดหนักในกลุ่มเยาวชน ขณะที่แม่ของนายปฏิมาเดินทางแจ้งความตำรวจลูกชายหายตัวปริศนาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา อธิบดีกรมอุทยานสั่งย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาค้อพร้อมตั้งกรรมการสอบสวนวินัยปล่อยให้มีการก่อสร้างรีสอร์ทใกล้ผาหัวสิงภูทับเบิกกำชับให้เร่งดำเนินการรื้อถอน รู้จักศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์กลางหุบเขาในพื้นที่อุทยานธรณีขอนแก่นที่จังหวัดกำลังผลักดันให้ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานธรณีโลกจากยูเนสโก สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับ3มิติศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมคืนนี้เราเริ่มด้วย พรรคพลังประชารัฐประชุมใหญ่สามัญประจำปีเลือกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกลับมานั่งหัวหน้าพรรคต่อทันทีหลังแจ้งลาออกร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคตามคาดแกนนำพรรคระบุเพื่อความแข็งแรงของพรรคและสยบข่าวลือพลเอกประวิตรจะลาออกจากหัวหน้าพรรค อุ๊งอิ๊งแพทองธารคอมเมนต์สวนโพสต์ชูวิทย์หลังปล่อยข่าวทักษิณยกเลิกแผนกลับไทยไม่มีกำหนดขณะเศรษฐาทวีสินยืนยันกับข่าวสามมิติยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิมบก.ลายจุดจัดชุมนุมพร้อมสองเดินขบวนสู่แยกราชประสงค์ทำกิจกรรมแปลอักษรผูกผ้าแดงรำลึกเหตุการณ์ใช้กำลังสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงปี 53 พร้อมแปลอักษรส่งสารโจมตีสว เกิดเหตุโกดังเก็บดอกไม้ไฟที่สุไหงโกลกระเบิดเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว9คนสูญหาย2คนบาดเจ็บกว่า100คนบ้านเรือนเสียหายกว่า50หลังผู้บังคับการตำรวจภูธรนราธิวาสระบุเป็นที่ลักลอบเก็บพลุดอกไม้ไฟรอส่งไปมาเลเซีย เจ้าของติดตามรถยนต์ที่สูญหายนาน4ปีหลังถูกนำไปจำนำแล้วขาดส่งเจ้าของถูกยึดบ้านและที่ดินขายทอดตลาดใช้หนี้ก่อนตำรวจทางหลวงพบถูกนำไปขายต่อแล้วสวมทะเบียน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับ เราเริ่มที่การประชุมใหญ่
ทหารตำรวจนราธิวาสยึดพลุดอกไม้ไฟและประทัดยักษ์จากเจ้าของโกดังที่เกิดระเบิดได้อีกก่อนเคลื่อนย้ายไปเก็บในค่ายทหารขณะผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 12 คนแล้ว พรรคเพื่อไทยเตรียมนัดประชุม 8 พรรคร่วมหลังสรุปประเด็นการเจรจากับพรรคการเมืองอื่นและสวภายในพรรคก่อนส่วนการเดินทางกลับของอดีตนายกทักษิณคนใกล้ชิดยังยืนยันกลับวันที่ 10 สิงหาคมตามกำหนดเดิม กรมโรงงานอุตสาหกรรมเตรียมเสนอรัฐบาลใหม่แก้พรบโรงงานอุตสาหกรรมจากเดิมมีเพียงค่าปรับเป็นเพิ่มโทษจำคุก 1 ปีเพื่อยืดอายุความคดีออกไป 10 ปีและตั้งกองทุนแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยยึดแว็กซ์กาเบจเป็นต้นแบบ ข่าว3มิติลงพื้นที่ปอยเปตร่วมกับตำรวจสืบสวนนครบาลแกะรอยการหลอกจองโรงแรมทิพย์พบเป็นขบวนการเดียวกับ call center ที่ปรับรูปแบบการหลอกลวงคนไทย ตอนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิตินะคะคืนนี้อาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมพบกับดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยค่ะคืนนี้